พรุ่งนี้นะคะจะไปแอดมิดกระตุ้นคลอดแล้วนะคะ อายุครรภ์สี่สิบ สัปดาห์ถามว่ามีคำแนะนำอะไรไหมนะคะ ก็คือถ้าหากสมมติว่านะคะคุณแม่อายุครรภ์ที่เรียกว่าครบกำหนดแล้วก็คือ สี่สิบ วีคเนี่ย โดยมากนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้รอไปจน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง วีคหรอก เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะรกเสื่อมอะไรพวกนี้มันจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็โอกาสที่เด็กจะเกิดภาวะพร่องออกซิเจนก็สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะ การกระตุ้นคลอดเนี่ยหมายถึงการแอดมิดแล้วก็ไปกระตุ้นเพื่อให้เจ็บครรภ์คลอดเนี่ยจริงๆแล้วค่ะ ก็อยู่ที่คุณหมอพิจารณา อาจจะทำที่ สี่สิบ วีคหรือที่ สามสิบเก้า วีคก็ได้ ในขณะที่บางท่านเนี่ยอาจจะได้เริ่มกระตุ้นคลอดตั้งแต่ช่วง สามสิบแปด วีคกว่าๆก็มีนะคะ ก็ขึ้นกับคุณแม่แต่ละคน คือ คือแบบเห็นแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัจจัยของคุณแม่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็คือขึ้นอยู่กับที่คุณหมอประเมินนั่นแหละว่าเราควรจะต้องกระตุ้นคลอดหรือยังทีนี้หมอก็จะพูดรวมๆเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนก็ตาม ที่กำลังได้รับการนัดหรือได้รับคำแนะนำว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อกระตุ้นคลอดแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราควรที่จะ เตรียมละกัน สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ นอกเหนือจากการเตรียมตัวเพื่อไปโรงพยาบาลนะ คือถ้าเตรียมตัวไปโรงพยาบาลพวกของใช้ต่างๆ เครื่องปั๊มนมอะไรพวกนี้อันนั้นเป็นเรื่องเบสิกละ แต่สิ่งที่หมอจะแนะนำก็คือว่าการเตรียมความรู้สึกเราเนี่ยแหละถ้าหากเราจะต้องได้รับการกระตุ้นคลอดอะเราควรที่จะเตรียมความรู้สึกของเรายังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะหมออยากจะบอกนะคะว่าการกระตุ้นคลอดไม่ได้หมายความว่าเราจะคลอดเองได้ เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่หมอประเมินแล้วว่ามีโอกาสที่อาจจะคลอดได้ ก็เลยกระตุ้นให้ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เราคิดว่ากระตุ้นไม่ได้อะกระตุ้นไม่ขึ้นแน่ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่หมอก็จะไม่ค่อยกระตุ้นให้หรอกค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเจ็บตัวฟรีเนาะ คือถ้าหมอชัวร์น่ะ แล้วหมอมั่นใจแล้วว่ากระตุ้นไปยังไงก็ผ่าเนี่ย โดยมากคุณหมอจะคุยให้คุณแม่แบบเลือกวันผ่าหรือนัดผ่ามากกว่า อันนี้คือหมอพูดจากความรู้สึกตัวเองนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวหมอก็จะทำประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่กลุ่มที่เรารู้สึกว่า อืม ก็ลองกระตุ้นพอไหว ลองดูได้ แต่ว่าจะจะแต่หมอก็จะบอกกับคุณแม่ทุกคนนะคะ ที่หมอได้ได้เอ่อให้กระตุ้นคลอดนะนะ หมอก็จะบอกว่า กระตุ้นได้นะ ก็คือจะได้ลองเจ็บ จะได้ลองเจ็บท้อง ดูว่าตอนเจ็บท้องคลอดเนี่ยเป็นยังไง แต่ถามว่าสุดท้ายเนี่ยกระตุ้นไปแล้วจะคลอดเองได้ไหม เดี๋ยวเราคงต้องดูกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะการรอคลอดเนี่ย มันก็ต้องมีการประเมินทั้งเรื่องของการเปิดของปากมดลูก รวมทั้งการเคลื่อนของเด็กลงไปในอุ้งเชิงกรานด้วยเนี่ย ว่า เขาจะลงอุ้งเชิงกรานได้หรือเปล่า หรือปากมดลูกจะเปิดได้ไหม บางคนคือกระตุ้นไปแล้วปรากฏปากมดลูกอาจจะเปิดไปถึงแค่สามเซนสี่เซนแล้วก็ไม่เปิดเพิ่ม เพราะว่าคลอดได้มันต้องสิบเซนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดปากมดลูกมันเปิดไม่ถึงสิบเซนสักทีเนี่ยผ่านไปละหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง ไม่มีประโยชน์ในการรอต่อนะคะ มันเป็นความเสี่ยงมากกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้รับการกระตุ้นคลอดก็ถือว่าเรามีโอกาสได้ลองนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมใจเผื่อไว้นิดนึงแล้วกันว่าสุดท้ายคือถ้ากระตุ้นไม่ไปไม่มาเราอาจจะต้องผ่านะคะ ก็เตรียมใจเผื่อการที่จะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยหมอคิดว่าไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ เพราะว่าการกระตุ้นคลอดหมายความว่าคุณแม่เนี่ยได้รับการเรียกว่าดูแลอยู่ภายใต้การเฝ้าของพยาบาลนะคะ โดยการรับรู้ของคุณหมออยู่แล้ว ว่าคุณแม่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการที่จะรอคลอดนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือถ้าในระหว่างการกระตุ้นคลอดเนี่ยเกิดมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมา อย่างเช่นกระตุ้นไปกระตุ้นมาปรากฏอ่ามีปัญหาเด็กขาดออกซิเจนในท้อง มีปัญหาน้องอึขึ้นมาในท้องแบบน้ำคร่ำแตกแล้วมีอึเด็กไหลออกมาด้วยอะไรแบบเนี้ยถ้าหากว่าเกิดภาวะพวกนี้ขึ้นมาแน่นอนคุณแม่จะถูกเปลี่ยนจากการรอคลอดเนี่ยเข้าห้องผ่าตัดไปเลยทันที เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่ามีการตรวจพบนะคะภาวะของภาวะพร่องออกซิเจนในทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะหรือตรวจพบว่าทารกในครรภ์มีความเครียดแล้วก็มีการถ่ายอุจจาระในน้ำคร่ำเนี่ยถ้าหากตรวจพบสิ่งเหล่านี้ระหว่างการรอคลอดการผ่าตัดคลอดฉุกเฉินก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันนะคะแล้วส่วนมากถ้าเราผ่าได้เร็วน้องที่คลอดออกมาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะแต่ถ้าหากว่าเราแบบรอเจ็บท้องเองที่บ้านต่างหากที่มันจะดูแบบน่ากังวลมากกว่าเพราะว่าในช่วงที่เราเจ็บท้องถี่เนี่ยแล้วถ้าหากเราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลค่ะแล้วเราไม่ได้รับการประเมินเลยว่าเอ๊ะระหว่างเจ็บท้องเนี่ยมดลูกบีบในแต่ละครั้งแต่ละครั้งน้องขาดออกซิเจนไหมอะไรเงี้ยเราไม่รู้นะคะถ้าหากว่ามาถึงโรงพยาบาลบางครั้งเนี่ยน้องอาจจะขาดออกซิเจนมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นบางครั้งคือต่อให้ผ่าคลอด น้องที่คลอดออกมาก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าหากได้รับการแนะนำหรือคำแนะนำว่าเราสามารถที่จะ นอนโรงพยาบาลเพื่อกระตุ้นคลอดได้ก็ก็ให้เผื่อใจว่าอาจจะต้องผ่าแต่ถ้าหากว่ากระตุ้นคลอดไปแล้วคลอดเองได้ปลอดภัยสบายดีอันนั้นก็แปลว่าก็โชคดีนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็น่าจะอยากคลอดเองอยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นคลอดด้วยวิธีไหนก็ตามก็ขอให้คลอดออกมานะคะแล้วแข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็น้องเลยก็แล้วกันค่ะ